โอ้ยคัดไซ
สวยสวย
ตีหลุมนี้เลยเปา
อุ้ยสวยสวย
เฮ้ย ไอ้นั่นปะวะหมิว
อือหือ
โอ้ตะเพียน ตอนแรกพี่นึกว่าไอ้นี่ ยี่สกไทยอีก
ตะเพียนไซส์ใหญ่
เพราะว่าล่าสุดเราได้ยี่สกไทยตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยไปนะ โอ้โหคนละเรื่องเลย <laughs> กับเปา อ่ะสามพยางค์ในมือพี่ใครทายถูกรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท พี่จะตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองเราถามอะไรก็ได้มา
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
ได้เข้าหมายนี้สักทีนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเรามาที่นี่นะครับมีคนเข้าหมายก่อนแล้วนะครับเรามาสายไปหน่อย
ค่ะ วันนี้มาแต่เช้าเลย
วันนี้ก็เลยมาแต่เช้าเลยนะลักษณะหมายวันนี้เป็นไง
น้ำไหลแรงค่ะ
แรงมากนะครับแล้วก็น้ำขุ่นด้วย เอ่อที่ผ่านมาเรามาตกเนี่ยไม่ได้ไหลแรงขนาดนี้นะครับน้ำก็ไม่ได้ขุ่นขนาดนี้เดี๋ยววันนี้ลองดูว่าน้ำลักษณะนี้จะหมานเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
กับคลองท่าสารหมานเสมอ นี่ครับเหยื่อของพวกเรานะ ถ้าไม่ได้หมักล่วงหน้านะครับก็จะประมาณนี้เลย ซื้อพวกขนมปังตามร้านมานะครับแล้วก็จะมีแยมโร เท่าไหร่ประมาณ สามสี่ ถุง
ใช่ค่ะ
รำหนึ่งถุง ไข่เขียวของพวกเราแล้วก็กะทิโคโค่ประมาณนี้
โคโค่
เด้งแล้วครับ
ปลาใช่ไหมเนี่ย
อืมใช่ เผลอๆเหยื่อน่าจะปั้นต่อได้ เฮ้ยเหมือนจะมีไซส์ไหม
ตะเพียน
ตะเพียนขาว
อืม
เมื่อกี้หมิวโดนคันเบ็ดปะ เนี่ยมันเด้งอีกแล้วคันเนี้ย ปลายังไม่ทันปลดเลย
อ้า ฮะ
ไปไปวัดปลากัน นี่แหละหมายนี้แหละถึงว่าทำไมคนเข้า อุ้ยสองตัวเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ยสองตัว มันมาเป็นฝูง
เออ เวลาตกปลาคลองเนี้ยเราเอาไปทำอะไร
ให้ย่าค่ะ
ให้ย่า
ย่าชอบปลาเล็กๆบางทีก็ไปใส่เกลือแต่ถ้าเป็นตะเพียนเขาชอบไปต้ม
อ๋อเอาไปทำอะไร อืม
เขาบอกว่า แบบเนื้อมันนิ่มดีปลาตะเพียน
อืม ทุกวันนี้เวลานัดมาถ่ายคลิปนะครับก็จะนัดกันสามคนนะฮะมีบุญมีเปามีหมิว บางวันก็นัดสามมาหนึ่ง วันนี้นัดสามมาสองนะฮะก็ยังดี บุญนี่ สุดยอดเลย อืมถ้าวันไหนมาก็คือมาสายครับต้องรอเขาก่อน เหนื่อยไหม เนาะ
มาก
ลองนึกถึงดิเวลาที่แบบว่า เราทำงานจริงๆเนี้ยแล้วแบบเราต้อง สมมุตินะทำงานโรงงานทำงานบริษัทอยู่ในแผนกเดียวกันแล้วเจอเพื่อนร่วมงานอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่าเขาน่าจะไล่ออกก่อน
เออ ถ้าเป็นการทำงานจริงน่าจะไล่ออกไปแล้วอะ โอ้โหเพิ่งตีได้แป๊บเดียวหมิวกินอีกแล้ว
นี่ขนาดคนละสองครั้งแค่นั้นนะ
เออ เดี๋ยววันหลังเอามาคนละสิบเลยดีไหม
โอ้โห
ยกออฟฟิศเลย ไซส์เดียวกันเลย น่าจะฝูงใหญ่เนาะ
อุ้ยสวย
เฮ้ย ไอ้นั่นปะวะหมิว
ๆอือหือ
โอ้ตะเพียน ตอนแรกพี่นึกว่าไอ้นี่ ยี่สกไทยอีก
เพียงไซส์ใหญ่
เพราะว่าล่าสุดเราได้ยี่สกไทยตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยไปนะ โอ้โหคนละเรื่องเลย <laughs> กับเปา
อุ้ยใหญ่ว่ะ
เออใช้สวยเข้าแล้ว
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งที่ได้ที่ได้
หางแดงเฮ้ยไอ้นี่แกแห่
สองตัวแล้วก็แห่ใส่เนี่ย
เออ แสดงว่าเสียงเรือไม่มีผลต่อการกินของปลาใช่ไหมหมิว
ใช่
นี่กินตอนเรือมาพอดีครับตัวนี้ มาแล้วเอาแล้วเปาทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ
ติดแล้ว บีบสิวที่ตูด
<laughs> บีบสิวที่ตูนมาเหรอ
อยู่ปะ
เฮ้ยโค้งดีจังอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยกำมัง
สวย เฮ้ยแก้มช้
แก้มช้ำก็มาครับ จริงๆแก้มช้ำมันน่าจะอยู่ในน้ำนิ่งๆนะ เออ น้ำไหลๆก็มาฮะ
ำอยู่ปะ
จริงๆกินเปาดีมากนะแต่ว่า เปาวัดปากฉีกหมด <laughs> โอ้ยคัดไซ
สวยสวย
ตีหลุมนี้เลยเปา มามาเล่นเกมกันดีกว่าพี่มีเกมมาให้เล่น อยากแจกเงินเพิ่ม อ่ะสามพยางค์ในมือพี่ใครทายถูกรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท พี่จะตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองเราถามอะไรก็ได้มาเริ่ม
เป็นสัตว์ใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นชื่อคนใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นสิ่งของ
เป็น
มาลายแล้ว
สิ่งของเกี่ยวกับ ใช้ส่วนตัว
อืมใช้ส่วนตัวเหรอ ก็ใช้ส่วนตัวก็ได้เอาไปให้คนอื่นใช้ก็ได้อ่ะ
เป็นอุปกรณ์กีฬา
เออมันก็เหมือนจะใช่นะ
เกี่ยวกับตกปลาไหม
เกี่ยว
วัน
ด้วยกัน
วันนี้เราได้เอามาไหม
วันนี้ไม่ได้เอามา
เกี่ยวกับตกปลาวันนี้ไม่ได้เอามา
ไอ้ไกลแล้วเว้ย ไกลแล้ว
อ่า
ลืมมา
หนึ่งร้อยเอา
มาเป็นสี มีมีสีไหม
ก็มีหลายสี
ไหนสี อยู่ที่โรงงานใช่ไหม
มี
เยอะป่ะ
เยอะ
สองสีอะ มีอะไรสีใช่ไหม
หลายสี
ยางยางไม่ใช่
ไม่ใช่
หางพยาง
ก็อย่างแก้คัน
มีคำว่าแก้คัน
เป็นชื่อเหยื่อใช่ไหม
ใช่
ชุดก้ายาง
ไม่ใช่
ตกแก้คัน
ไม่ใช่
ใส่แก้คัน
ไม่ใช่
แข็งด้วยเหรอ
ใกล้แล้วเนี่ย
โดดแก้คันโดดแก้คันโดดแก้คัน
ถูกต้อง
ก็ดูไงว่าแข่งเลยนี่นี่ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาไป เวลาให้ตังค์นี่ไหว้สวย
ดูคนละท่านแห่
รู้ไหมว่าเหยื่อตัวนี้เนี่ย มันมีพระคุณกับพี่มากเลย
เป็นเหยื่อตัวแรกของพี่
ใช่เป็นเหยื่อที่แจ้งเกิดเลย เมื่อประมาณน่าจะสิบกว่าปีแล้วอ่ะคือเออ
ตอบอยู่แหละ
มาแบบนานมากนะเวลาเดินเร็วสุดๆเนี่ย
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อเหยื่อว่ากบแก้คัน
แก้คันใช่ไหม เราเข้าใจอาการแบบว่าโอ้โหเห็นคลิปนี้แล้วแบบคันไม้คันมือจังเลยอยากตกปลาไหม นี่แหละคือเหตุผลเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพี่ทำเพจขึ้นมาเพจหนึ่งหลายๆคนถ้าเป็นคนตกปลายุคเก่าๆเนี่ยน่าจะเคยเห็นแน่ๆแหละก็คือเพจคันไม้คันมือ
เผ็ด โอ้
สมัยนั้นนี่คือดังมากเลยนะเป็นเพจที่รวบรวมภาพหรืออาจจะเป็นคลิปวิดีโอทั้งในประเทศไทยในต่างประเทศที่แบบดูแล้วมันแบบเจ๋งๆอ่ะ
อืม
แล้วก็มาตัดเป็นคลิปสั้นๆทำให้มันน่าสนใจแล้วก็ลงในเพจอารมณ์เหมือนแบบยูไลค์คลิปเด็ดในสมัยก่อนอ่ะคลิปอะไรที่มันเด็ดๆอ่ะก็เอามาลงแต่ในเพจเนี่ยจะเกี่ยวกับตกปลาทั้งนั้นเลยก็คือเป็นความชอบพี่ แล้วพอลงไปสักพักหนึ่งเนี่ยคนติดตามเยอะ พอมีเหยื่อขึ้นมาตัวหนึ่งก็อยากจะให้เหยื่อเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับเพจเพจนี้ พอดูคลิปแล้วมันคันไม้คันมือก็เลยแบบ
ต้องแก้คัน
ก็ต้องมีเหยื่อที่มาแก้คัน
อืม
อะไรประมาณเนี้ยแล้วหลังจากนั้นตัวที่หนึ่งออกมา โดดแก้คันนี่แหละ มันปัง ไอตัวที่สองก็เลยต้องแก้คันตามมาหยดแก้คันสายแก้คันกบยางแก้คันทุกวันนี้ยังไม่หายคันเลยนะ <laughs> ก็ยังมีแก้คันอยู่เรื่อยๆ
แล้วจะแล้วจะคันดีสักกี่ปี
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เออเป่ามันโดนแต่ไซส์สวยๆเนาะ
อุ้ย ตะเพียน ตะเพียน
ตะเพียน ยกไม่ขึ้นครับใหญ่มากครับ <laughs> มาดูปลารวมกันดีกว่าไป นี่ครับอันนี้ก็เป็นปลารวมนะฮะตกประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ
ก็ประมาณยี่สิบตัวได้เลย
ใช่
อันนี้ก็เห็นว่าจะเอาไปให้ย่า ปลาขนาดนี้ย่ากินประมาณกี่วันได้
สองสามวันค่ะ
สองสามวันเลยเหรอ
เขากินกับข้าวต้มกุ้ย
อ๋ออ่ะโอเคฝากผลงานของอะไรไผ่เขียวจินดามณีด้วยนะครับสูตรใหม่
ไข่เขียว ไอ้ตะเพียนชอบมาก
หมานมาก ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย